อย่าลอกเลียนแบบเด้อเนาะ กินแบบนี้มันบ่สุภาพ ใช้บ่วงใช้ถ้วยดีๆ เนาะ อันนี้มันเป็นการแสดงซื่อๆ อย่าไปถือสาเนาะ เห็นหน้าบ่ สบายดีท่านผู้ชม มาเด้อ มื้อนี้มากินตำหมากถั่วนำกันเด้อเนาะ ตำหมากถั่วกับขนมจีน กินขนมจีนแทนข้าวเนาะ เฮ้ สีส้มตำ เพื่อสิตั้งกล้องได้เนาะ อันน้ำตำบักหุ่งไหลลงไปเกือบถืกกล้องยังน้อยหนึ่ง มาเด้อ มาเด้อ คำแรก มีไข่นำ ท่านผู้ชมได้หยังกินข้าวเนาะ ข้าวเที่ยง มันอาจสิบ่เห็นอันแจ้งปานใดเนาะ เพราะว่าจานมันเลิก กินมือ กินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆ เนาะ กินบ่วงบ่แซ่บ บ่เป็นหยังดอกกินผู้เดียวเนาะ กินหลายคนกินบ่ได้ ตำเอง ตำเองแซ่บเอง กินผู้เดียวคือเก่า ที่เก่าเวลาเดิมมุมเก่าเนาะ ข้างหลังบ้าน ใส่มะกอกนำ มะกอกก็หน่วยใหญ่ๆ หน่วยหนึ่งได้ตำสองหน่วย แซ่บจนดูดนิ้ว กินไปกินมาเผ็ดบาดนี้ ว่าสิตำบักหุ่งกับบักหุ่งสุกเสียก่อน กินบ่ทัน เดี๋ยวปอกไข่ก่อนเนาะแป๊บหนึ่ง ปอกไข่เป็นที่เรียบร้อย ต้องกินคำใหญ่ๆ กินอย่างเดียวบ่เว้าบ่ปากเนาะ จับมันบ่ค่อยขึ้น บางทีก็งงตัวเองเหมือนกันนะ เป็นหยังต้องมาอัดยูทูบนี่ <coughs> กิน คือแบบว่าคันบ่ได้อัดก็กินบ่แซ่บว่ะ บางคนแบบว่า คือกินบ่สุภาพแท้เนาะ กินมือ อย่าลอกเลียนแบบเด้อเนาะ กินแบบนี้มันบ่สุภาพ ใช้บ่วงใช้ถ้วยดีๆ เนาะ อันนี้มันเป็นการแสดงซื่อๆ อย่าไปถือสาเนาะ มันเป็นการแสดง บ่ต้องซีเรียสเนาะ เบิ่งแค่ขำๆ บ่ขำก็บ่ต้องหัวเนาะ ขี้มูกแตก ขี้มูกแตน เผ็ดแล้วบัดนี้ กินมะกอกหนึ่งหน่วย เผ็ด คนมา ยังบ่หมด ยังน้อยหนึ่ง เผ็ด สำหรับคลิปนี้ก็สิจบไว้เพียงส่ำนี้เนาะ เผ็ด พ้อกันคลิปหน้า พ้อกันคลิปหน้าเนาะท่านผู้ชม ไปละ บ๊ายบาย สบายดี สบายดีแนวนี้แหละเนาะ ย้านว่าหมากพริกมันถืกหน้าถืกตานี่ยุ่งเลยเนาะ บ๊ายบาย